ในช่วงท้ายของวันนี้วันศุกร์ ซึ่งว่ามีการเก็บงานอยู่ในหลายส่วนเลย แล้วสุดท้ายก็เหลือแต่ที่เป็นคอนเทนเนอร์ทิ้งขยะอย่างนี้ค่ะ สองที่ แล้วก็พรุ่งนี้ทราบว่าเขาจะมาเก็บแล้วก็นำไปทิ้ง จะเห็นว่าตอนนี้โล่งแล้วนะคะ โบสถ์ก็สวยงามมากเลย ก็ขอเชิญชวนนะคะ ท่านที่ผ่านไปผ่านมา หรือว่าจะมาโดยเฉพาะโดยตรงเลยก็ได้ที่วัดพุทธวิหารแห่งนี้ที่เมือง Purmerend มาชมโบสถ์สวยๆนะคะ จิตใจก็จะนอบน้อม อ่อนโยน และที่สำคัญก็คือจะทำให้มีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านเกิดของพวกเราเอง ในขั้นตอนการต่อไป ก็จะเป็นการตกแต่งด้านใน ในตัวโบสถ์นะคะ แล้วก็ในส่วนทางภายนอกนี้ ข้อมูลที่ได้ทราบก็คือว่าจะมีการเคลียร์ เอ่อ ปูอิฐ ปูหินในช่วงที่หน้า เอ่อ ทางเดินเข้ามา แล้วก็รอบกับพระอุโบสถตรงนี้ ในส่วนที่ถ้าท่านมีจิตศรัทธาเลื่อมใส และอยากที่จะร่วมอนุโมทนาบริจาคนะคะ มันก็จะเป็นซื้ออิฐที่จะต้องนำมาปู แล้วก็ทราบว่า หนึ่ง ตารางเมตรก็คือ เก้าสิบเก้า ยูโร ซึ่งจะบริจาคโดยที่ตัวท่านเองหรือเป็น เอ่อ ในลักษณะที่เป็นครอบครัว หรือว่าจะเป็นเพื่อนๆร่วมปัจจัยกัน ก็ย่อมได้ไม่ว่าทางใดก็ได้ทั้งสิ้นเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเลย ก็จะต้องมีการพัฒนาและปรับปรุงให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโบสถ์ก็จะดู เอ่อ เด่นสวยงามขึ้นมาตามลำดับ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ติดต่อมาที่วัดได้ค่ะสำหรับในวันนี้ ดิฉันก็ขอสาธุและอนุโมทนากับทุกท่านนะคะ อาทิตย์หน้าก็ทราบว่าวันที่ สิบห้า มิถุนายนก็จะมีการส่งงานจากบริษัท ฟันเวนเนน เพราะฉะนั้นขั้นตอนก็ต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆ สวัสดีค่ะ